สกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะตังสมาสมุทโภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวตาธโมธรรมนามาสามิสุปฏิปโนภะคะวโตสาวกสังโฆสังคะนามามินะโมตัสสะปะคะวโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวโต Arahato sama sambutasa Namotasa bhagavato Arahato sama sambutasa Putang salanang kami Tamang salanang kacami Putang salanang kacami Tutiampi putang salanang kacami Tu tiyam pi tham mang salanang kacami Tu tiyam pisang kang salanang kacami Ta tiyam pi puthang salanang kacami Ta pi tham mang Ta tiyam pisang kang salanang kacami Panati patawe lamanie Sikha อาทินาทานาเวลมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจลาเวลมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยมฉาปมาตตานาเวลมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุโูสาวาทาเวลมณี สิกขาปทังสมาทิยามีสุรามอรรยมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามีมหากาลุนิโกนาโทหิตายสาปปานินังปุเลตวะปะลมีสปะปโตสัมโพติมุตมังอิเตนะสัจวัเชนะ โอตุเมจยมังคลังขยันโตโพธิามุเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยหหิเชยสุจชยมังคะเลอปราจิตตพันลังเกสีเสปตะวิโพคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคขปโตพโมตติ สุนักตั้งสูมังค่าลังสูปปะตั้งสูหุติตั้งสุขโนสุมหุโตจะสุจิตังพลัมจาริสุปัฏากินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏากินังปัฏากินังมโนกรมมังปานีทิเตปัฏากินาปัฏากินานิกัตวานละปันตเต พะทากินีพระวัตุสะพระมังกลังละกันตุสะพระเทวตาสัพระพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต